โอ้โอ้ โอ้โห ฟุตบอลใหญ่โอ้ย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 
โอ้เป็นนักฟุตบอลบ่
เอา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 เตะ
อ่าวันนี้อยู่กับ อ้องโอ้
เอาเอาเตะอีก พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ
โอ้ ปังโอ้
อยากไปเล่นกับพี่
อืม อ้าวปกป้องอยู่ทีมไหนลูกอยู่ทีมไหนอ้าว โอ้เตะปังเลยลูกเตะปังเลยลูกอืม โอ้โห ชอบใจมากเห็นเพื่อนเยอะ เตะ
น้องอยากเล่นด้วยอ่ะน้องอยากเล่นกับพี่อ่ะโอ้โห
สนใจบอลลูกอยากเตะนู่นไปเตะไปเตะกับพี่น่ะลูก โอ้เตะกับรุ่นใหญ่เลยเอ้า เตะปัง เล่นกับรุ่นใหญ่ให้ไปเล่นกับเด็กเอ้าเอ้าโอ้เลี้ยงลูกได้เก่งด้วยเอาตบมืออีกโอ้โห ปังเอ้า เอาเตะเตะลูกปัง เก่งจังเลยลูก เอ้าเตะปังเลย
ตามเขาสิ
วิ่งลูกวิ่ง เอาเลยเอาวิ่งวิ่งตามลูกเลยลูก
วิ่งวิ่ง เออวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ ชอบใหญ่เลยโอ้เก่งจังเลยเอา เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
อยากเล่น
ปัง
โอ้ย เล่นกับพี่อยากเล่นแบบ เออ เออ ปกป้องอยู่ทีมไหน ฮะปกป้องอยู่ทีมไหน เอาใช้มือฟาวนะใช้มือน่ะ
แฮนแฮน โอ้เตะเข้าโกลูกเตะเข้าโกปัง
พี่ไม่กล้าเล่นเลยกลัวโดนน้อง ไปพอแล้วลูกไป
ไปพอแล้วจบเกมแล้วลูกจบเกมแล้วปัง เอาเตะเข้าโกกันลูกเตะเข้าโกกัน ปัง ผมไม่ทักพี่เตะเข้าโกเตะเข้าโก หัน หัน เตะลูกเตะปังเลย เตะปังเลยลูก
เตะเลยเตะ
อะไรแล้วเตะ
เออเออ เอาเตะเอาเอาไม่เตะล่ะเตะเลย เอาให้เข้าเอาให้เข้าเอาให้เข้า โอ้ยอย่าเตะเด้ออย่าเตะเด้อ เก่งจังเลย
เข้าโกแล้วเก่งจังเลยโอ้ยอันนั้นรุ่นใเดอะลูกนั่นลูกเดอะ อ้าวมีทีมสีแดงกับสีเหลืองอ้าวเอาแย่งเอาเตะเข้าโกงเอาสีเหลืองเตะไป เอาเตะ โอ้โหโอ้โห เก่งมากๆเลยเอาเตะ เอาทุ่มไปได้ลูกฟาวฟาวถ้าจับฟาว เตะเตะลูกเตะ เอาเตะปังเอาแย่งกันอึ้งเอาเอาสีแดงกับสีเหลืองเอาข้างไหนเอาลิเวอร์พูลกับอะไรเนี่ยฮะ โอ้โหเอากอดจุ๊บจุ๊บหน่อยอ่าจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยลูกจุ๊บกันหน่อยโอ้โหจะจุ๊บพี่ โอ้ยมันคนละพันกันลูก โอ้กอดกันกอดกันจุ๊บกันลูกจุ๊บกัน จุ๊บกันกอดกัน
ไอ้นักฟุตบอลทีมชาติด้วยนี่
อืมโอ้กอดกัน
ไปพอแล้วกลับบ้านไปเย็นแล้วลูกไปพอแล้ว
นักกีฬาบาดเจ็บหรือเปล่าหามหามออกจากสนามแล้วนักกีฬา นักกีฬาอ้าว นักกีฬาบาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเอ้ย บ๊ายบายเก่งจังเลย